สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาดูต้นไม้ใหญ่ นะครับ อุโมงค์ต้นไม้ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ นกการ้องระงมเลยนะครับเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว กาเต็มต้นเลยนะ กาเต็มต้นไม้เลย นี่ ขโมยเก็บขยะมากินเนี่ย เป็นอาชีพของนกกานะครับ ไปเดี๋ยวเราจะดูต้นไม้ใหญ่กัน นะครับ ตัวนี้ต้นซึก ต้นซึกเนื้อไม้ใช้งานได้ใบกินได้นะครับ เป็นผักชนิดหนึ่ง ต้นซึก ปลูกง่ายโตไวนะครับ ต้นซึก นะครับ บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น ต้นจามจุรีนะครับเนี่ยเป็นดง เรียกดงจามจุรีเลยนะครับ ดูด้านบนนะครับ จามจุรีใหญ่ๆเลยนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นไม้ นานาพันธุ์นะครับเนี่ย โซน โซนต้นไม้ดอกไม้ นะครับดูกันช้าๆไปเลยนะครับ ต้นไม้งามๆเลยนะครับร่มรื่นครับร่มรื่นรื่นบรรยากาศ บรรยากาศร่มรื่นเลย ในนี้กระรอกกระแตเยอะมากเลยนะ โน่นไกลๆนะครับกระรอกกระแตไม่รู้หากินอะไร เห็นเห็นไหมเธอกระรอก กระแต โคนต้นไม้ นี่ครับยางนาสวยๆเลยเดี๋ยวไปดูยางนาใกล้ๆกัน ดูยางนา สวยๆเลยนะครับต้นนี้ สวยๆเลย เห็นต้นนี้ไม่ไม่ทราบว่าต้นมะลิหรือเปล่านะ นี่ ไม่ทราบว่าต้นมะลิหรือเปล่าไม่มีป้ายนะครับ สวยงามมากเลยนะครับในใบหนาดก ใบหนาใบดกนะครับ ใบหนาใบดกแต่เขามีโค้ดอยู่นะ เขามีโค้ดอยู่แต่เราไม่รู้ว่าโค้ดมันคืออะไรนะครับ เขามีโค้ดอยู่ ลักษณะเหมือนต้นมะลินะครับ แต่ก็ไม่กล้า confirm ตรงนี้เป็น ป่าแล้วนะครับผม เป็นป่าแล้ว ครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับ มาดูมะฮอกกานี มาดูมะฮอกกานี ก่อนไปดูมะฮอกกานีเห็นเห็นดอกไม้ละ เห็นดอกไม้สวยๆแล้ว เห็นดอกไม้น้อยหนึ่ง แต่ว่าเข้าไปไม่ได้นะครับ ขอดูข้างนอก สิรินธร วลี มาดูมะฮอกกานีก่อน มะฮอกกานีต้นนี้ต้นใหญ่มาก เข้าไปดูมะฮอกกานีกัน รู้สึกเขาจะมี เอ้า ไข่หอยเชอรี่อะไรมาอยู่ตรงนี้ นี่เขาขึ้นมาจากน้ำ ดูมะฮอกกานีต้นไหนดี มาดูต้นนี้ ต้นนี้ต้นนี้มีภูพรที่สวยนะครับ มะฮอกกานีต้นนี้ภูพรที่สวยใหญ่ๆเลย นี่ ข้างล่างนี่เขาเรียกภูพรนะครับ แล้ว รู้สึกจะ มีเมล็ดด้วยนะครับเนี่ย โอ้เมล็ดเยอะเลยเนี่ยถ้าใครอยากไปเพาะก็ได้นะครับเนี่ย นะ มาเก็บได้เลยเนี่ยเยอะเลย เอาไปเพาะได้เลย เนี่ยเพาะง่ายมากเลยมะฮอกกานีเนี่ย นะครับสวยๆ ตอนนี้ตอนนี้เมล็ด เมล็ดเยอะมากนะครับมะฮอกกานี ใครที่จะมาเอาไปเพาะไปเพาะนะครับมาได้เลยนะครับเนี่ยมาเก็บได้เลย กำลังร่วงเต็มเลยนะครับ เนี่ยภูพรที่สวยนะ ภูพรที่สวยเอาไปถ้าเรามีอย่างนี้นะ มีไอเดียเลย ข้างล่างนี้เต็มไปด้วยเมล็ดนะครับเนี่ยที่เห็นอยู่ข้างล่างทั้งหมดเนี่ย แดงๆเนี่ยเป็นเหลืองๆแดงๆเนี่ยคือเมล็ดของ ต้น ต้นมะฮอกกานีนะครับ เดี๋ยวโอบหน่อย โอ้โอบไม่มิดนะครับ เธอ เธอจับจับกล้องให้หน่อย เดี๋ยวจะโอบโอบต้นนี้ดู โอบไม่มิดโอบไม่มิดเลย ก็ประมาณสัก สองร้อย สองร้อยห้าสิบ เส้นรอบวง เส้นรอบวงสองร้อยห้าสิบนะครับ นะน่าจะอยู่ที่สองร้อยอ่ะ สองร้อย ร้อยเจ็ดสิบ อ๋อสองร้อยเส้นรอบวงสองร้อย เส้นรอบวงสองร้อยนะครับตัวนี้ เพราะความสูงอยู่ที่ร้อยเจ็ดสิบ เราวัดโอบแล้วยังเหลืออยู่นิดนึงก็น่าอยู่ประมาณสามสิบเซน บวกลบนะครับสองร้อย อยู่ที่สองร้อยเนี่ย สวยๆเลย นะ เนี่ยถ้าถ้าเราได้อย่างนี้นะ ขุดนะสมมติว่าขุดขุดเอาเนี่ยแล้วก็ตัดตัดเอารากมันด้วยแล้วคว่ำหัวลง แล้วเอารากมันขึ้นข้างบนอ่ะ นะ อลังการเลยนะ ฮะจินตนาการทันหรือเปล่า <laughs> เนี่ยเนี่ยหาต้นไม้อย่างเงี้ยเนี่ย ที่รากที่มีภูพรอย่างเงี้ย แล้วก็ขุดไปทั้งรากนะไปทำคาเฟ่นะ แต่แต่ต้องเอาหัวลงแล้วก็ เอาโชว์รากขึ้นข้างบนนะครับ สวยงามมากเลยได้สักสองต้นสี่ต้นก็พอละ นะครับ เนี่ยหาต้นที่เป็นภูพรอย่างเงี้ยนะ สวยๆตัวนี้ต้น ต้นอะไรนะที่เราเอาไปปลูกกันอะต้นหางนกยูง เนี่ยเขามา ชมนกนะครับเนี่ย เขามาชมนก ถ่ายรูปนก บรรยากาศที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นมะฮอกกานีอีกต้นหนึ่งนะ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับไม้เนื้อแข็ง ไม้เนื้อแข็ง ทนแรงกระแทกได้ดี เจอแล้วครับ ผู้จอมพล เนี่ยผู้จอมพล ดอกสวยๆ ดอกสวยๆเลยนะครับผู้จอมพล เนี่ยโฟกัส โฟกัสให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆนะ ไม่รู้โฟกัสดอกหรือโฟกัสใบนะครับ โอเคก็สวยๆประมาณนี้นะฮะ ผู้จอมพล เดี๋ยวไปดูไปดูจิกเศรษฐีก่อน จิกเอ้ยจิกทะเล จิกทะเลนะครับ เห็นดอก เห็นดอกจิกทะเลแล้ว ก่อนที่จะมาดูดอกไม้สวยๆเดี๋ยวไปดู จิกทะเลก่อน ปิดคลิปตรงนี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม เดี๋ยวจะพามาชม อดอกของจิกทะเลสวยๆนะครับ ดอกกันสวยๆเลย นี่ลักษณะดอกของเขาจะเป็นพู่พู่ใหญ่ๆเลยนะครับ อ่ะเป็นพู่ใหญ่ๆเลย นะสวยนะครับผม เดี๋ยวตรงนี้ก้มตรงนี้ไม่ได้ก้มนะครับนี่ เป็นพู่สวยๆอย่างนี้ ต้นของเขาจะใหญ่นะฮะ ดอกเขาจะสวยนะครับ ดอกจะสวยแล้วก็จะมีลูก ลูกเขาก็จะใหญ่ๆเหมือนกัน หอมมีความหอมอ่อนๆนะฮะ พู่จอมพล ดอกสวยๆเลยนะฮะ พู่จอมพลนะครับผม ก็จะมีอ่า มีก้าน ก้านดอกก้านอะไรของเขาร่วงหล่นลงมานะครับ พู่จอมพลสวยๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู หลังจากนี้อีกคลิปหนึ่งนะครับจะเป็น ดอกไม้สวยๆให้ท่านรับรับชมนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับสวัสดีครับ